ตอนนี้9โมงเช้า37นาทีนะคะ ถึงเวลาที่เราจะนำคนฟังที่ฟังอยู่ FM 107.75 MHz นะคะ <laughs> พอเจอข้อมูลจากคนที่ชมไลฟ์อยู่ จะเข้ามาทุกวันเลยค่ะ รู้สึกคิดถึงค่ะ เอ๊ะ น้องซาเนีย คิดถึงคุณทิติพลใช่ไหมคะ หรือว่าไง <laughs> โอเค แหมรู้สึกดีเลยใช่ไหมคะ คุณทิติพลวันนี้คุณทิติพลศรีตรัตน์นักอุตุนิยมวิทยาชำนาญการค่ะ เข้ามารายงานข่าวพยากรณ์อากาศสดตรงจากศูนย์อุตุนิยมวิทยาภาคใต้ฝั่งตะวันออก วันนี้คุณทิติพลคุยแบบสบายๆนะคะ เราต้องให้กำลังใจคุณทิติพลกันเยอะๆนะคะ คุณพัชรีไอ้ไม่ใช่คุณพัชรี คุณธนพร คุณทิติพลเขาจะได้หายเกร็งนะคะ หายเกร็งลงแล้วก็คุยกับเราแบบสบายๆมากขึ้นอะตอนนี้พร้อมค่ะ
ลูกทุ่งอินดี้นำเสนอข่าวพยากรณ์อากาศสดตรงจากศูนย์อุตุนิยมวิทยาภาคใต้ฝั่งตะวันออก
สวัสดี morning ค่ะ คุณทิติพลค่ะ
ครับสวัสดีครับคุณสุภาวดีท่านผู้ชมทุกท่านครับ
วันนี้มีคนเข้ามาให้กำลังใจคุณทิติพลเยอะเลยนะคะ <laughs> ยิ้มนี่คืออะไร ยิ้มนี่คือคำตอบแล้วจะโอเคจะนำเสนอพยากรณ์อากาศวันนี้แบบไม่เกร็งใช่ไหมหรือว่าไง ทำไมยังเกร็งดิฉันอยู่อีกเหรอคะ
ไม่ได้เก่ง
ไม่ได้เกร็งโอเค
ไม่ได้เก่ง
ไม่ได้เกร็งนะคะโอเค คุณนุชสวัสดีน้องซาเนียสวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะที่เข้ามารอติดตามรายงานพยากรณ์อากาศตั้งแต่ก่อนเช้าโอเค เสียงสุภาวดีสะท้อนโอเค ปิดแล้วเมื่อกี้ลืมปิดมิกเซอร์ค่ะคุณธนพร <laughs> โอเค ตอนนี้ปิดเสียงมิกเซอร์เรียบร้อยแล้ว คุณธนพรคะเสียงดิฉันยังก้องอยู่อีกไหม น้องเสนียแจ้งพี่มานิดนึง คุณนุชสวัสดีค่ะ รวมถึงคนที่ชมไลฟ์อยู่ในช่องทางอื่นๆ สามารถส่ง message ทักทายเข้ามาในช่วงเวลาที่กำลังชมกันได้เลยนะคะ วันนี้เช้าวันพุธที่ 10 กันยายน คุณทิติพลศรีไตรรัตน์นักอุตุนิยมวิทยาชำนาญการ พร้อมรายงานพยากรณ์อากาศค่ะ เริ่มกันที่แผนที่อากาศผิวพื้นค่ะ คุณทิติพลคะ
แผนที่อากาศผิวพื้นวันนี้นะครับก็เป็นร่องมรสุมนะครับพาดผ่านบริเวณของภาคเหนือแล้วก็ภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะครับก็ทำให้ช่วงนี้เองแถวประเทศไทยตอนบนก็ยังมีฝนเยอะรวมถึงภาคใต้นะครับเน้นตอนบนๆนะครับที่จะมีฝนเยอะหน่อยครับวันนี้ครับ
ค่ะ ต่อกันที่ลักษณะของภาพถ่ายดาวเทียมค่ะ
ครับภาพถ่ายดาวเทียมนะครับ เมื่อกี้ไอ้มันขึ้นช้าหน่อย
ไม่เป็นไรค่ะ โอเค ต่อเลยค่ะ ภาพถ่ายดาวเทียมค่ะ
ครับ ก็จะมีเมฆค่อนข้างจะเยอะนะครับทางแถวภาคใต้ตอนบนแล้วก็แถวตอนบนนะครับในช่วงเช้านี้ครับ
ค่ะ ต่อกันที่ภาพตรวจอากาศด้วยเรดาร์ของชุมพรค่ะ
ครับเรดาร์ชุมพรนะครับก็มีฝนนะครับส่วนใหญ่ก็อยู่ทาง ในอันดามันนะครับตอนบนแถวทางประเทศพม่านะครับแล้วก็ทางอ่าวไทยด้วยนะครับเป็นฝนเล็กน้อยถึงปานกลางนะครับมีแนวโน้มเคลื่อนตัวห่างจากฝั่งไปครับ
อืม คุณธนพรบอกว่าพูดช้าก็ได้ค่ะไม่ต้องรีบค่ะ <laughs> ช้าๆก็ได้ค่ะ <laughs> เดี๋ยวจะรัวโอเคดีมากกำกับทุกวินาทีดีมากขอบคุณค่ะคุณธนพรนะคะโอเคไปต่อกันที่ อันนี้เป็นภาพตรวจอากาศด้วยเรดาร์ของชุมพรแล้วใช่ไหมคะแต่ทำไม หน้าจอของคุณทิติพลยังไม่เปลี่ยนสำหรับในแพลตฟอร์มเดิม แพลตฟอร์มใหม่
เปลี่ยนเป็นสินค้าแล้วครับ
แพลตฟอร์มใหม่เปลี่ยนแล้วแต่ว่าแพลตฟอร์ม
เปลี่ยน
เสียงสะท้อนของผู้จัดเหรอคะคุณจอม โอ้คุณจอมขอบคุณมากเลยคุณจอมคะดิฉันปิดเสียงเดี๋ยวนะปิดเสียงสนิทแล้วคุณจอมคะ เสียงสะท้อนช่องดีเจเอาเหรอคะ เอาล่ะ สะท้อนช่องดีเจ ยังสะท้อนอยู่อีกไหมคะหรือว่าดิฉันจะต้องปรับไมค์ ตอนนี้ปรับไมค์ปรับ volume ลดลงแล้วอะค่ะยังสะท้อนอยู่อีกไหมคะคุณน้องซาเนีย เช็คว่าเปิดคอมพิวเตอร์อยู่ไหมคุณจอมเปิดอยู่ค่ะ <laughs> เปิดสิคะไม่เปิดแล้วดิฉันจะทำได้หรอคุณจอมโอเคคุณจอมเดี๋ยวรบกวนแนะนำ ขั้นตอนนิดนึงได้ไหมคะเดี๋ยวนะคะโอเคตอนนี้เราจะต่อกันที่ภาพตรวจอากาศด้วยเรดาร์สทิงพระใช่ไหมคะคุณทิติพล
ใช่ครับใช่ครับ
โอเคนำเสนอได้เลยค่ะ
ครับเรดาร์สิงค้านะครับก็จะมีกลุ่มฝนนะครับบริเวณของ จังหวัดของนครศรีธรรมราชแล้วก็บริเวณของเกาะสมุยนะครับแล้วก็รวมถึงจังหวัดนราธิวาสนะครับแล้วก็บริเวณของอ่าวไทยตอนล่างนะครับมีแนวโน้มเคลื่อนตัวไปค่อนข้างห่างจากฝั่งไปครับ
อ๋อใช่ค่ะถูกต้องค่ะเพราะว่าดิฉันใช้ทั้งคอมทั้งมือถือ อ๋อเหรอคะ <laughs> เพราะว่าคอมเนี่ยนะคะใช้ ไลฟ์ในแพลตฟอร์มเดอะแพลตฟอร์มสีฟ้าค่ะส่วนมือถือใช้ในแพลตฟอร์ม TikTok อยู่ตอนนี้นะคะโอเคคือเราไลฟ์พร้อมกันอาจจะมีเสียงสะท้อนได้ขอบคุณสำหรับข้อมูลค่ะคุณอวยชัยจากชัยบุรีสุราษฎร์วันนี้มีฝนมากไหมครับคุณอวยชัยรอสักครู่คุณอวยชัยคะรบกวนแจ้งข้อมูลสุภาวดีมานิดนึงว่าทางแพลตฟอร์มเดิมที่คุณอวยชัยชมอยู่มีเสียงก้องเสียงสะท้อนอะไรยังไงบ้างไหมคะรบกวนแจ้งข้อมูลมาให้สุภาวดีทราบอ๋อคุณทิติพลคะเราได้ทราบข้อมูลเหมือนที่คุณจอมเขาแนะนำมาคือเราไลฟ์พร้อมกันทั้งคอมแล้วก็ทั้งมือถือมันก็เลยมีเสียงก้องเสียงสะท้อน มีวิธีการที่จะแก้ไขไหมคะคุณจอมรบกวนแนะนำสุภาวดีเข้ามานิดนึงนะคะเพราะว่าเราไลฟ์เนี่ยพร้อมกัน2แพลตฟอร์มค่ะนะคะรบกวนด้วยนะคะไปต่อกันที่พยากรณ์อากาศของภาคใต้ฝั่งตะวันออกค่ะ
ครับภาคใต้ของออกวันนี้ก็ยังคงมีฝนนะครับจะเน้นทางตอนบนของภาคนะครับที่ 60% ของพื้นที่นะครับตั้งแต่เพชรบุรีลงมาถึงนครศรีธรรมราชนะครับฝนก็เยอะหน่อยที่ 60% นะครับส่วนพัทลุงลงมาอยู่ที่ 40% ของพื้นที่นะครับส่วนอุณหภูมิต่ำสุดวันนี้อยู่ที่ 23 ถึง 26 องศาเซลเซียสอุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่ 31 ถึง 34 องศาเซลเซียสครับ
ดิฉันปิดลำโพงแล้วเดี๋ยวนะคะลำโพงดิฉันก็ปิดแล้วนะคะ เปิดใช้เฉพาะไมค์คือปิดเสียงลำโพงหมดแล้วในมิกเซอร์ปิด volume แล้วอะค่ะคุณจอม <laughs> ปิดหมดแล้วเออ เดี๋ยวนะคะคุณอวยชัยคุยมาจากแพลตฟอร์มเดิมว่าเสียงชัดใช่ไหมคะโอเคคุณธิติพลวันนี้ภาคใต้ฝั่งตะวันออกของเราปริมาณฝนยังเยอะอยู่ใช่ไหมคะ
ครับยังเยอะอยู่นะครับจะเน้นตอนบนถึงตอนกลางของภาคนะครับ
อืมฮึโอเคน้องซาเนียบอกว่าดีขึ้นแล้วค่ะโอเคขอบคุณนะคะแหมทำให้เกิดความมั่นใจขึ้นในระดับหนึ่งแต่ก็ต้องขอบคุณมากเลยรบกวนเนี่ยแจ้งเข้ามาแบบนี้นะคะสุภาวดีบางทีเนี่ยพอคนที่ชมไลฟ์อยู่เนี่ยก็น่ารักมากเกรงใจไม่กล้าบอกว่าเสียงก้องคุณธิติพล <laughs> แล้วพอไปดูย้อนหลังปรากฏเสียงก้องน่าเกลียดมากคุณธิติพลและดิฉันก็เซ็งตัวเองมากเลยคุณต้องบอกดิฉันแบบนี้เพราะว่าดิฉันจะได้แบบดูว่าเอ๊ะมันจะต้องปรับตรงไหนอะไรยังไงบ้างอะไรอย่างเงี้ยนะคะว่าจะต้องปรับ volume อะไรยังไงนะคะเปิดใช้เฉพาะไมค์โอเคตอนนี้เปิดแล้วนะคะดีแล้วค่ะโอเคงั้นเรามาต่อกันที่พยากรณ์อากาศของจังหวัดสงขลาตอนนี้หน้าจอในแพลตฟอร์มใหม่ ปรับเปลี่ยนแล้วแต่ว่าแพลตฟอร์มเดิมยังไม่เปลี่ยนโอเคเปลี่ยนแล้วค่ะ
ครับก็สงขลาวันนี้ก็ยังคงมีฝนนะครับเป็นฝนส่วนใหญ่จะเน้นในช่วง บ่ายๆเย็นๆนะครับก็จะเป็น 40% ของพื้นที่นะครับวันนี้จะมีทั้ง มาจากแถวคาบสมุทรสิงหะแล้วก็จากพื้นที่ด้านในด้วยนะครับฝน
อือฮึเมื่อกี้คุณธิติพลตอบคำถามคุณอวยชัยหรือยังคะ <laughs> หมดแต่กังวล
ครับคุณ สุราษฎร์เนี่ยสุราษฎร์
ชัยบุรีสุราษฎร์
ที่
ค่ะ
ก็ยังคงมีฝนอยู่ครับวันนี้ยังคงมีฝนส่วนใหญ่จะเน้นช่วงบ่ายเย็นนะครับ
ยัง โอเคมีฝนร้อยละเท่าไหร่ได้คะ60เหรอคะหรือ40คะวันนี้ที่
60 ได้ครับ
60% ค่ะคุณอวยชัย ชัยบุรีสุราษฎร์ยังมีฝนอยู่ประมาณ60%ของพื้นที่นะคะคุณจรจากนราธิวาสวันนี้เป็นไงคะคุณธิติพล
นะที่ว่าเมื่อกี้จะดูจากภาพเรดาร์ก็ยังคงมีฝนอยู่นะในช่วงเช้าๆว่างนะครับพื้นที่ด้านล่างๆนะครับแล้วก็
อืม อืม
มันจะหายไปช่วงสายๆแล้วก็จะมาทีช่วงเย็นๆค่ำๆครับ
โอเคนะคะตอบแล้วนะคะทุกคำถามแล้วนะคะตอนนี้เสียงสถานะเสียงของสุภาวดียังก้องอยู่เพิ่มขึ้นน้อยลงหรือว่าเริ่มจะเป็นปกติแล้วส่งแมสเซจมาบอกนะคะน้องซาเนียถามมาว่าอาทิตย์หน้าหัวไซระโนด ลมแรงไหมคะคุณธิติพล อาทิตย์หน้าวีคหน้า
ลมช่วงนี้ก็ยังคงทรงๆอยู่นะครับอยู่ประมาณสัก15ถึง35กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับก็
อือฮึ
ถ้าห่างฝั่งไปก็จะแรงหน่อยประมาณ1-2เมตรนะครับยังออกเรือได้ตามปกตินะครับก็
อือฮึ
ยังไม่แรงแต่ว่ามันยังมีเรื่องของลมกระโชกที่มีลักษณะของฝนที่ตกหรือว่าลมฝนฟ้าคะนองครับอาจจะทำให้ช่วงนั้นอาจจะมีลมแรงหน่อยก่อนฝนเข้าครับ
อืมค่ะน้องเสนียต้องระมัดระวังนะคะเพราะว่าถ้าเกิดจะต้องดูเรื่องของฝนเนี่ยอาจจะมีอุปสรรคในการทำงานหรือเปล่านะคะจะได้ทราบข้อมูลล่วงหน้าเผื่อว่าวีคหน้ามีภารกิจใช่ไหมคะยังไงเตรียมตัวให้พร้อมแล้วกันนะคะคุณทิติพล
ใช่ครับถ้าปกติเนี่ยลมก็ไม่ได้แรงครับแต่ว่ามันจะมีช่วงที่ฝนเข้าครับพอฝนเข้าปุ๊บลมจะแรงมานิดนึงครับแต่มันไม่นานครับแค่ไม่เกิน1
อืม
ชั่วโมงถึงครึ่งชั่วโมงถึง40 นาทีประมาณนั้นครับ
อืมค่ะโอเคขอบคุณค่ะคุณทิติพล ดีขึ้นแล้วนะคะเป็นกำลังใจให้คุณธนพรส่ง message มาบอกคุณทิติพลแบบนี้ขอบคุณแทนเลยค่ะ อุณหภูมิสูงสุดภาคใต้ของเมื่อวานค่ะคุณทิติพลคะ
ครับอุณหภูมิสูงสุดของภาคใต้อยู่ที่ 32.8 องศาเซลเซียสนะครับที่อำเภอกาญจนดิษฐ์จังหวัดสุราษฎร์ธานีครับ
ไปต่อกันที่อุณหภูมิต่ำสุดภาคใต้วันนี้ค่ะ
อุณหภูมิต่ำสุดของภาคใต้นะครับวันนี้ วัดได้ที่ 22.4 องศาเซลเซียสที่ท่าอากาศยานหาดใหญ่จังหวัดสงขลาครับ
ค่ะแล้วเราจะปิดท้ายปริมาณฝนสถานี 24 ชั่วโมง 7 โมงเช้าเมื่อวานจนถึง 7 โมงเช้าวันนี้ค่ะ
ครับปริมาณฝน 24 ชั่วโมง 7 โมงเช้าเมื่อวานจนถึง 7 โมงเช้าวันนี้ก็มีฝนกระจายกระจายนะครับ วัดปริมาณฝนสูงสุดได้ที่ 46.1 มิลลิเมตรที่อำเภอเมืองจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ครับ
46.1 นี่คือไม่น้อยเลยนะคะคุณทิติพลเยอะเลยนะคะ
ใช่
ค่ะโอเคงั้นเราทิ้งท้ายวันนี้นะคะสำหรับพี่น้องชาวเรือชาวประมงฝั่งอ่าวไทยและอันดามันวันนี้
ครับ
ปริมาณลมฝนจะเป็นอุปสรรคในการเดินเรือบ้างไหมคะ
ครับสำหรับ เรื่องของ ลมนะครับในคลื่นในทะเลเนี่ยถ้าเป็นอันดามันตอนบนอาจจะสูงหน่อยประมาณ2 เมตรทางพังงาขึ้นไปนะครับส่วน
อืม อือฮึ
ภูเก็ตลงมานะครับ หรืออยู่ที่1-2 เมตรนะครับส่วนอ่าวไทยนะครับก็ห่างฝั่งอยู่ที่1-2 เมตรครับแต่ว่าบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองทั้งสองฝั่งเลยนะครับอาจจะ
ค่ะ
คลื่นจะสูงสักหน่อยนะครับให้หลีกเลี่ยงการเดินเรือ ที่มีฝนฟ้าคะนองด้วยครับ
อืมฮึโอเคนะคะหวังว่าจะได้ประโยชน์จากการติดตามฟังพยากรณ์อากาศโอ้สวัสดีครับอธิบายได้ละเอียดมากๆเลยค่ะโอ้ยดีใจจังเลยที่น้องเสนียชมคุณธิติพลเข้ามาด้วยนะคะเห็นไหมคะเป็นกำลังใจปกตินักอุตุเขาจะ อธิบายละเอียดแบบนี้ทุกคนแหละค่ะ <laughs> เราสังเกตดูได้เขาจะอธิบายละเอียดมากอธิบายแบบเป็นภาษาที่คนธรรมดาอย่างเราอย่างน้องซาเนียกับพี่นี่คือเข้าใจได้ง่ายขึ้นนะคะเขาเรียกว่าอะไรนะเตรียมตัวมาแล้วใช่ไหมคะเรียบเรียงข้อมูลมาแล้วใช่ไหมคะคุณธิติพล <laughs> ว่าอธิบายให้คนทั่วไปที่ไม่เข้าใจคำว่าคลื่นลมไม่เข้าใจคำว่าความกดอากาศต่ำความกดอากาศสูงอะไรอย่างเงี้ยได้เข้าใจ
ครับใช่
ใช่ไหมคะ เขามีวิธีการอยู่แล้วใช่ไหมใช่ไหมคะ
ครับ
โอเคนะคะวันนี้คุณธิติพลก็อาจจะแบบว่าหายเกรงลงไปได้เยอะเลยทีเดียวนะคะขอบคุณมากเลยคุณพงศักดิ์จากสุราษฎร์สวัสดีค่ะโอจากสุราษฎร์สวัสดีนะคะคุณอารมณ์สวัสดีค่ะและนี่เป็นรายงานพยากรณ์อากาศประจำเช้าวันพุธวันนี้10กันยายน2568ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาร่วมคอมเมนต์พูดคุยรายละเอียดสดกับเรานะคะเห็นรอยยิ้ม และก็มีเสียงหัวเราะของคุณธิติพล <laughs> เข้าใจจับนะปกติคุณธิติพลเขาไม่ค่อยมีรอยยิ้มใช่ไหมเขาจะเกรงเกรงหน้าเขาอาจจะไม่ได้เปื้อนยิ้มไม่เหมือนดิฉันที่จะหน้าเป็นตลอดเวลา <laughs> โอเควันนี้คุณธิติพลมีรอยยิ้มแล้วขอบคุณอาจจะเป็นเพราะว่ามีคนเข้ามาคอมเมนต์ให้กำลังใจแบบนี้นะคะขอบคุณมากๆเลยคุณธิติพลแล้วเราจะกลับมาเจอกันใหม่ในครั้งต่อไปค่ะวันนี้ขอบคุณนะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ขอบคุณทุกคอมเมนต์อีกครั้งหนึ่งนะคะ แล้วก็นี่เป็นรายงานพยากรณ์อากาศที่ออกอากาศสด FM 107.75 MHz หาดใหญ่ ฟังออนไลน์ตอนนี้นะคะ คลิก indy.onair.one แล้วก็เราก็ไลฟ์ในช่องทางต่างๆที่คนกำลังชมอยู่ในเวลานี้ด้วยนะคะ ใครที่ยังไม่ได้กดติดตาม ฝากกดติดตามด้วยนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ
ติดตามฟังข่าวพยากรณ์อากาศได้ใหม่ในครั้งต่อไปสนับสนุนโดยศูนย์อุตุนิยมวิทยาภาคใต้ฝั่งตะวันออก 074 311 760
28ปีลูกทุ่งอินดี้ สนใจลงโฆษณาในรายการลูกทุ่งอินดี้ติดต่อ 081 957 6644